ท่านผู้ชมครับผมโดน HACK ช่องครับผม โดน HACK ยังไงเหรอผมดันได้รับโฆษณาตัวหนึ่งมานะครับของเกมจากต่างประเทศผมไม่เคยรับงานต่างประเทศมาก่อนนะจะมีคนไทยที่ติดต่อผมมาในเฟซหรืออะไรพวกนี้นะครับผมแต่นี่เป็นครั้งแรกนะผมก็ไม่คิดว่าครั้งแรกกูจะโดน <laughs> เฮ้ยเฮียเหนื่อยวะเอาตรงๆนะผมก็เป็นแบบว่าไม่เคยไม่เคยผ่านไหนพวกนี้ไม่เคยโดน HACK ไม่เคยโดน HACK หาเลยนี่ประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะก็พอผมโหลดของมันมาปุ๊บในคอมใช่ไหมทุกคนเราก็ทำการติดต่อมันไปนะเพราะว่าผมไม่สามารถเปิดเกมได้เว้ยแต่พอติดต่อมันกลับไปเท่านั้นแหละครับผม คลิกเดียวกูเปลี่ยนโลกทันทีเลย แก้ยังไงเหรอครับอันนี้คือผมพูดตรงๆเลยนะว่าผมทำไอ้เรื่องพวกนี้ไม่เป็นเลยนะว่าโดน HACK ผมจะต้องติดต่อใครหรืออะไรพวกนี้นะคือวันแรกที่ผมโดน HACK เนี่ยผมนอนอยู่เลยนะเว้ยนอนกดโทรศัพท์อ่ะคือโดน HACK เด้งมาหลาย Gmail เลยว่าคุณโดนเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าอะไรพวกนี้นะคือตัวผมเองก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกท้อไม่ท้อนะแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะรู้สึกแบบว่าเราก็สมควรโดนละเราไม่ได้ไต่ตองคิดอะไรให้ดีก่อนนะคือต้องคิดให้ดีนะครับก่อนจะทำอะไรพวกนี้เนี่ยซึ่งคนที่ช่วยผมนะครับในการติดต่ออะไรพวกนี้คือผมทำไม่เป็นจริงๆนะเว้ยผมต้องไปหาคนมาช่วยนะครับคือพี่สะใภ้ผมเนี่ยเขาได้ส่งช่องช่องหนึ่งมาที่ชื่อว่า Drawing Story นะครับผมเขามีชื่อว่าพี่เข็มนะครับผมพี่เข็มเขาช่วยผมติดต่อทาง Google สี่วันที่ผมโดน HACK ไปนะครับช่วยจริงๆอ่ะเขาใจดีมากๆเลยนะทุกคนใจดีแบบว่าเขาพูดดีเขาใจเย็นเขาอะไรทุกอย่างเลยนะเขาช่วยผมกู้คืนช่องมาได้นะครับผมก็สามารถไปติดตามเขาได้นะ Drawing Story นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่พี่เข็มเขาช่วยเหลือผมนะขอบคุณครับ รู้สึกยังไงเหรอครับผมพูดตรงๆนะครับว่ารู้สึกดีมากๆเลยครับเพราะว่าตลอดเวลาสี่วันที่ผมโดนมามาเป็นบทเรียนชีวิตของผมมากๆเลยนะครับคือสำหรับใครที่ยังไม่เคยโดนนะครับผมแนะนำนะว่าต้องรอบคอบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนใจร้อนหรืออะไรนะครับถ้าเกิดคุณโดน HACK ช่องไปเนี่ยคุณจะต้องรออย่างเดียวนะรอเป็นวันเลยนะครับบางทีก็อาจจะเร็วสุดก็หนึ่งวันสองวันนะครับผมแต่ผมใช้เวลาประมาณสี่วันนะครับผมยังนั่งนั่งเล่นเกมอยู่เลยเว้ยก็คือต้องใจเย็นจริงๆนะครับผมจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ สรุปก็คือกู้ช่องกลับมาได้นะครับก็คือพยายามจะปรับตัวอยู่นะครับเดี๋ยวจะพยายามกลับมาลงคลิปทุกๆวันแล้วนะครับลงคลิปสั้นคลิปยาวนะครับเดี๋ยวรอรับชมกันเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีช่องแยกอีกช่องหนึ่งนะครับก็เป็นช่องเก่าตอนที่ผมอยู่ป ห้าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมเอาไว้สำหรับการบอกข่าวสารหรือว่าเอาไว้ทำเล่นๆที่แบบคลิปไม่จริงจังอะไรมากนะครับผมผมจะพยายามทำออกมาสองช่องให้ดีนะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนับสนุนช่องMeeSUWATมาจนถึงทุกวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับผมเอาเป็นว่าถ้าเรามีโอกาสหน้านะครับเรากลับมาคุยกันอีกนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม